ดูแบบฝึกหัดกันนะครับ จงทำจำนวนต่อไปนี้ให้เป็นผลสำเร็จ แล้วก็มีเลขชี้กำลังเป็นบวกนะครับ มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับ เราจะเอาห้าเนี่ยกระจายเข้ามานะครับ ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่าง ตัวนี้จะได้เป็น a ยกกำลัง n ใช่ไหม คูณอะไร คูณห้า ถัดมาก็คือ b นะครับ ยกกำลัง สอง เอ็น คูณอะไรเอ่ย ก็คูณห้า หารด้วยนะครับ c ยกกำลัง สอง เอ็ม คูณอะไรอีกเหมือนกัน ก็คูณห้านะครับ ตรงนี้เราจะได้เป็น a ยกกำลัง ห้า เอ็น นะครับ คูณกับ b ยกกำลัง เอาตัวเลขคูณกันนะครับ สองคูณห้ากลายเป็น สิบ เอ็น สุดท้ายนะครับ ตัวส่วนนะครับ c ยกกำลังอะไร สองคูณห้าเป็น สิบ สิบ อะไร สิบ เอ็ม นะครับ ตรงนี้คือคำตอบ ข้อที่สองนะครับ ก็ทำเหมือนเดิม ก็ทำเหมือนเดิม แต่มันอาจจะยาวนิดนึงนะครับ เนื่องจากตรงเนี้ยนะครับ มันมี A กับ A มี B กับ B นะครับ เดี๋ยวครูจะขอรวมเลขชี้กำลังตรงนี้ก่อน แล้วค่อยเอาสามเนี่ยลุยเข้ามานะครับ มาดู A ก่อนนะครับ A ตัวนี้ยกกำลังอะไร สาม n บวกหนึ่งนะครับ ลบใช่ไหม ลบกับเท่าไหร่ สอง n ลบสอง โอเค A หมดแล้วนะ มาดูตัว B B นะครับ ยกกำลังอะไร สอง m ลบหนึ่ง นะครับ ลบกับอะไร m บวกสอง แต่นักเรียนอย่าลืมว่าทั้งหมดมันยกกำลังอะไรนักเรียน ทั้งหมดมันยกกำลังสามนะครับ อ่ะ มาดูตรงนี้นะครับ ครูจะถอดวงเล็บออกก่อนนะครับ ตัวนี้ได้เป็น สาม เอ็น บวกหนึ่ง ตรงนี้เอาลบลุยเข้าไปเป็นลบ สอง เอ็น ลบเจอลบกลายเป็นบวกบวกสอง มาดูที่ b กันบ้างนะครับ b ก็คือ สอง เอ็ม ลบหนึ่ง อันนี้ถอดวงเล็บเอาลบลุยเข้าไปเป็นลบ m นะครับ แล้วก็ลบสอง ทั้งหมดก็ยังยกกำลังอะไรอยู่เหมือนเดิม ยกกำลังสาม อ่ะมารวมเลขชี้กำลังกัน มาดูฐาน a ก่อนนะครับ สาม เอ็น ลบ สอง เอ็น เป็น หนึ่ง เอ็น นะครับครูเขียน n ตัวเดียวแบบนี้นะครับหนึ่งบวกสองเท่ากับสาม เป็นบวกสามแบบนี้นะครับ คูณอยู่กับ b b นะครับ สอง เอ็ม ลบ m ก็กลายเป็น m ตัวเดียว ลบหนึ่งแล้วก็ลบสองก็กลายเป็นลบสาม ทั้งหมดยังยกกำลังสามอยู่นะครับ โอเค ถัดจากนั้นนะครับ เราก็เอาอะไร เราก็เอาสามเนี่ยกระจายเข้ามา เราจะได้เป็น a นะครับ ยกกำลัง n บวกสาม นะครับ เอาสามอันนี้ลุยเข้ามานะครับ คูณกับสาม มาดู b นะครับ ยกกำลัง m ลบสาม คูณกับอะไร คูณกับสาม แล้วก็เอาสามกระจายเข้ามาคูณนะครับ เราจะได้เป็น a นะครับ ยกกำลัง สาม เอ็น บวกสามคูณสามเป็นเก้านะครับ b ยกกำลังเท่าไหร่ สาม เอ็ม สามลบสาม อ๋อ ไม่ใช่สามลบสาม โทษที สามคูณสามเป็นเก้า ตรงนี้ติดเครื่องหมายลบนะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ข้อนี้